วันท้าดวง
Poro Game.
เรามาเริ่มคำถามท้าดวงข้อที่ 2 ครับ
ในช่วงสัปดาห์หน้าคนที่เกิดวันใด มีโอกาส เลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง
คุณคิดว่าเป็นดวงวันเกิดของคุณใช่หรือไม่ กดเลยครับ มันเลยครับกดเลยครับ เลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง
ไม่หลายคนเลยมีตอบใช่อยู่สอง
ใช่เลย
คือวันอาทิตย์กับวันเสาร์
ต้องถามก่อนว่าทำไมดีเจนุ้ยตัวแทนคนเกิดวันอาทิตย์ถึงตอบว่าใช่เลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง
คือไม่รู้ว่า อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ไหนนะฮะแต่ว่านุ้ยเป็นคนที่เชื่ออย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีความรัก งานเราอ่ะจะดี
จริงไหมฮะ
ใช่ก็เลยถือครองพรหมจรรย์มาถึงทุกวันนี้
โอ้โห
หมอดูเคยบอกว่าถ้ามีความรักไม่ได้งาน
ก็เราก็เลยเชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่
เอาลองดู
เอามาทางนี้บ้าง
ว่าจะแม่นหรือเปล่า
มาเลยพี่มาแล้ว
นี่ถึงขนาดนี่คุณสั่งพิธีกรได้เลยนะดึงมาเลยโอเคครับอิม
มันเล่นได้ด้วยเหรอฮะมาเร็วพี่หยวนมาเร็วไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครๆก็ดึงไปได้เว้ย
เลิกกาแฟแล้วงานจะรุ่ง ขยายความ
คือหนูเปรียบเทียบตัวหนูเองนะ คือหลังจากที่เลิกกับแฟนปุ๊บอะหนูไม่มีวันหยุดเลยอะ จริงๆพี่
งานเพียบเลย
เพียบเลยแล้วก็แบบเหมือนได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น จากที่เราแบบเสียใจมากๆใช่ไหมหนูก็เลยคิดว่าอันนี้คงมาทดแทนอะทำให้แบบว่าหัวไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยอะ
เอามาถึงเอาเขาทางไหนก่อน
ใครจะดึงเอาทางไหนทางไหน
อรชร
ดึงพี่อรชรดึง
โอ้โห ถ้าดึงแหม ทำแหม เล่นเฮ้ย
ยังไม่จริง
อะไร
ลักษณะว่าแม่ซื้อจะตามมาตลอด มา แม่ซื้อมาเรื่อยมาคุ้มครอง มาดูแล
เดี๋ยวต้องค่อยๆทำความ
เดี๋ยวถ้าเล่นอีกทีกลัวอีกทีมีเรื่อง
โอเค
เล่น คือเล่นบ่อยจนเรากลัวตัวเองแล้วอะ
อ่ะเลิกกับแฟนงานจะรุ่ง
ตอบว่าไม่แสดงว่าเราไม่มีแฟนหรือเรามีแล้ว
ไม่มีค่ะหน้าอย่างเงี้ยมีเหรอคะ กล้าถามเนาะทุกวันนี้ก็คือ
เล่า
รักคุณแม่มากที่สุด
เคยมีเมียเล่าไป เคยมีเมีย
เล่าสิ
เมื่อก่อนผมเคยมีเมียครับ จบ
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยครับผมอยู่ดีเดินมาขึ้นมาครับเป็นไงบ้าง
แล้วไง
อยู่กันมา4 ปีแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องแยกอยู่ไม่มีเวลาให้กันนะครับช่วงนั้นผมก็เป็นหนุ่มๆอยู่
ครับผม
จริงๆเขา
เจดงงเจดงง
ตอนผมอยู่ห้องอะผมสงสัยอยู่
ว่า
พี่เขาเป็นเพศอะไรกันแน่
เขาอยากรู้ก็ต้อง
ถ้าอยากรู้ก็คืนนี้มาลองดูก่อนเลย
อยากรู้
อยากรู้ก็ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้
แล้วไปขับกำหมัด
ยกมือไหว้พระเลย
ไหว้แล้วอ่ะ
ตายแล้วใครคบก็บวชทุกคน
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะตอบว่าไม่แน่นอน
ไม่ค่ะ
มาถึงไอด้าบ้างไอด้าเขาบอกว่าไม่
ไม่เลย
คิดว่าไม่นะคะ ก็คืองานมันเหมือนส่งเสริมกันดี
ดีมากตอนนี้งานดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลยคิดว่าไม่น่าใช่
ลองมาลองลุ้นกันดู
ค่ะบอสเป็นไง
บอสครับ
ไม่
เลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง
ที่ตอบว่าไม่คือไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
อ๋อ
ไม่อยากให้มัน
แสดงว่ามีแฟนอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยไม่อยากจะเลิกแล้วให้งานรุ่ง
คือเป็นไปได้ไม่อยากจะเลือกอยากจะให้มันไปควบคู่ด้วยกันได้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อมาที่เจดบ้างตอบว่าไม่
ไม่ครับ
ไม่นี่คือไม่ยอมเลิก
ไม่ยอมเลิกครับ ไม่ใช่ผมไม่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ขอบคุณมากครับพี่ แล้วก็ เล่นด้วยกันเล่นละครด้วยกันมันก็ดังๆอะฮะเล่นและตีกันก็ดีมากๆแล้วก็ผม มีความเชื่อว่ามันไปด้วยกันได้
เดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นวันไหนมีสอง
พี่ไผ่เรียบร้อยครับพี่ไผ่คุย
ครับผม
ยัง
พี่ไผ่ยังนะครับพี่ไผ่บอกว่าไม่ครับตอนนี้พี่ไผ่ความรักเป็นไงฮะ
มาพูดถึงคนวันศุกร์นะ
แน่แน่พี่บอกพี่ไผ่ความรักเป็นไงครับผมพูดถึงคนวันศุกร์นะโอ้โห
คนวันศุกร์นี่จะมีความเป็นศิลปินครับผม
ครับผม
คือความรักกับศิลปินผมว่ามันคู่กัน ถ้ามันหายไปเนี่ย การทำงานหรืออะไรเนี่ยมันก็จะลดลงไป
ประสิทธิภาพมันลดลง
ใจก็จะไม่อยากทำงานคือความรักมันสำคัญ มันควรจะมาคู่กัน ครับมันควรจะมาคู่กัน
อยากให้ไปคู่กัน
ใช่สำหรับคนวันศุกร์นะ
มาดูเฉลย
เฉลยดีกว่าครับ
มี2วันแน่นอนที่จะต้องลุ้นกันเพราะว่าข้อนี้ค่อนข้างจะ แม้ฟังแล้วมันก็ไม่อยากให้เกิดกับตัวเองนะในช่วงสัปดาห์หน้า คนที่มีโอกาสเลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง คือคนที่เกิด วัน
เฮ้ย
โอ้ my god เฮ้ยเป็นเหมือนที่หนูบอกเลย หนูเปรียบเทียบกับตัวหนูจริงๆหลังจากเลิกไปวันนั้น
เป็นไง
จนถึงวันนี้หนูยังไม่ได้หยุดเลย ไม่ใช่เลย หนูนี่เลิกตั้งนานแล้ว
โอ้โหสุดยอดไม่น่าเชื่อนะครับข้อนี้ก็ตอบถูกทุกคนเลย
ถูกทุกคนเลย
และต้องบอกนะฮะว่าคนที่มีโอกาสมีเกณฑ์นะฮะว่าเลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่งคือคนที่เกิดวันอาทิตย์กับคนที่เกิดวันเสาร์ครับ
ขนลุกเลยจริงๆนะเนี่ย
โอ้ย100%เลยอะจริงๆฮะแต่ว่าใจเย็นเดี๋ยวไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากหมอเมย์มีเซนส์ครับ
สำหรับช่วงสัปดาห์หน้านะคะ คนที่อาจจะต้องมีปัญหาแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ บางคนบอกไม่อยากเลยที่จะเลิกกับแฟนเพราะตอนนี้ขาดไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ จะอยู่กับแฟนแล้วมีความสุขในช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คะเตือนนิดนึงค่ะสำหรับในเรื่องของการงานที่มาแล้วค่อนข้างดีเป็นพิเศษ แต่ในเรื่องของความรักทุกอย่างมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ทุกอย่าง 100% ทางที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าใกล้คนรัก หรือบางคนพยายามปรับแล้วปรับอีกทำความเข้าใจแล้วทำความเข้าใจอีก ก็ยากกับการที่จะแก้ไข ก็ต้องบอกตัวเองค่ะ รักตัวเองให้เป็นด้วย อย่าอดทนจนทนไม่ไหวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทิ้งระยะไปแป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกจูนกันได้ อันนี้ก็ต้องหาวิธีแก้ไขระยะยาวนะคะ ทางที่ดีที่สุดพยายามค่ะ อยู่ห่างๆกันไว้สักพัก อาจจะทำให้บรรยากาศความรักดีขึ้น รวมถึงการงานไม่เสียด้วยค่ะ รวมถึงอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ต้องเตือนเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์คะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณเกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยนะคะ มีงานเข้ามาเยอะ คุณก็ต้องเหนื่อยเยอะเป็นพิเศษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องความรักถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นปัญหาส่วนตัวมากเป็นพิเศษค่ะ 1. แฟนอาจจะเรียกร้องมากเป็นพิเศษ 2. ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เพราะเขาต้องการทำให้คุณเนี่ยอยู่ใต้อานัตเขาอยู่ตลอดเวลา ทางที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ แบ่งแยกให้ชัดเจนทีละเรื่อง มันอาจจะทำให้คุณโชคดีได้ทั้งเรื่องการงานและเรื่องความรักในวันข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ชัดเจน
ยอด
ยังไง
คือนุ้ยไม่โฟกัสเรื่องความรักอยู่แล้ว
เพราะตรงนี้วันอาทิตย์นะ
เพราะว่า
100% เลยนะ
เราค่อนข้างเชื่อเรื่องงานกับความรักของเราชัดเจน
ชอบงาน ก็รอลุ้นกันสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ แต่นี่ต้องถามน้องอิม
จ้าใช่จริงๆอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเลิกกับแฟนแล้วงานจะรุ่ง
ค่ะ
ซึ่งน้องอิมมีปัญหานี้ไปแล้ว
มีไปแล้ว
แต่น้องอิมบอกว่า
โฟกัสงานเลย
ขอขยัน
ถ้าเจ้าของตลาดรังสิตมาจีบ
เป็นยังไง
เป็นเพื่อนกันอ่ะ
อย่างนี้เรียกว่าเกลียดไปเลยมั้ย
เกลียดไปเลยยังไม่เกลียดแต่ว่ายังไม่เจอคนที่บารมีเท่ากันมากกว่า
อันแน่ โอ้โหเข้าใจนะ
ไปได้อีก เห็นใจกันเลย
ต้องเจอคนที่เท่าเทียมกันก่อน
แต่ข้อนี้บอกได้เลยครับว่าตอบถูกทุกคน สุดยอดนะฮะ
วันท้าดวง
Koro Game.